เอาเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับ นี่มาเข้ามือพ่อนี่ไอ้หนู โอเคปล่อยไปไปก่อน เดี๋ยวไปสอยทางนู้น
ทับทิม ทับทิมมาเนี่ย ทับทิม ทับทิมมานี่ลูกมา
พิมพ์นะพิมพ์นะพิมพ์
ทับทิม
พิมพ์มานี่
มาทับทิม
นี่มานี่
ไปไหนแล้ว
ทับทิมมานี่
อยู่นี่ครับอาจารย์
อยู่ไหม
ทับทิม
อยู่นี่
ไป ซุกเลยเหรอไม่ให้ซุกดิไม่ออก
ทับทิม
ออกไป
แม่นะ
ลงยัง หนูไก่ เฮ้ยอย่าดื้อที่ โอ้สบายเลย ซุกล่องดี โอ้โหมันกลัวอะไรขนาดนั้นล่ะ พ่อไม่ทำร้ายเองหรอกเองออกมา ตอนนี้อยู่ด้านในครับ เห็นไหมครับแวบๆอยู่ข้างล่างเลย ประมาณนี้แหละ เนี่ย ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ล่วงนะลงมา ไม่ลงหรอก นี่มานี่แหละ มานี่แหละ ลงมาเลย ลงก่อนลงก่อนให้เขาลงนะกระตุ้นกระตุ้น กระตุ้นเลย
มาล้อฝั่งนี้แล้วค่ะล้อ
ปล่อยเขาเลยครับให้เขาลง เดี๋ยวเขาเข้าที่เดิมอีก อยู่เฉยๆนะให้เขาออกไปเลยอยู่เฉย อยากออกเอง คนนี้ดู อย่างนี้เรารู้จักกันแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลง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  เฮ้ยไม่ลงไม่ลงลงแล้ว เดี๋ยวเนี่ย อะไรที่มันอยู่ในรถมันจับยากมาก ถ้าไม่นอนนิ่งอ่ะ
จับง่ายๆหน่อยลูก อย่าดื้อเลยไปเถอะ เสียหัว เสียหัว
หัวเข้าไปติด เดี๋ยวเขาเจ็บอีก พาไปอีกรอบนึง เดี๋ยวเขาเจ็บ กลัวเขาเจ็บมาก ไอ้หนูตัวเองร้อนแล้วนะ ยังต้องการน้ำแล้วนะ โอเคให้เข้าไปนี้ ไปละ ตัวมันยาวมาก
ถือว่าเชื่องนะคะ
ติดนู่นติดนี่ตลอดเลย
ตัวเขายาเหรอคะ แม่
ใช่
ทับทิม หลอกให้กินไอ้นั่นแล้วก็กินหมดแล้วก็มาอีกแล้ว มาจับ เอาทีมานี่ พาไปที่แม่สนามหญ้าเดี๋ยว
ทำไมไม่นิ่งเลยอ่ะฮะ
มาแล้ว พาไปสนามหญ้า
นิ่งไม่ลงอ่ะ
แม่พาไปดูปลาหวานบนหญ้า
ใช้เวลานานเลยเจ้า กลับไปนู่นแล้วโอ้ โอ้ย ไม่เราจับ ลงมา ขออีกครั้งนึงเร็วออกมา
มุดเข้าไป
เล่นซ่อนแอบจ้ะ
ซ่อนแอบ
อ่ะหวัดดี
ตัวผู้หรือเปล่าคะ
ยังไม่รู้เพศเลยครับ
ออกมาให้จับดีๆเถอะลูก
เล่นซ่อนแอบเฮ้ย ซ่อนแอบห้องนี้ไม่ได้ เองต้องลงมา เองจะเล่นซ่อนแอบไม่ได้ไม่ต้องลงแล้ว ต้องลงมาแล้วลูก มาเล่นซ่อนแอบพ่อไม่เอา ลงข้างล่าง ลงข้างล่างลูก
เพราะอากาศร้อนหรือเปล่าคะเขาถึงออก
ใช่ครับอากาศร้อนหาน้ำ
หาน้ำกินอะไรอย่างนี้ป่ะ
หาที่อยู่เย็นๆ
เพราะว่า ติดกัน3 คืน4 คืนนะคะ เขาออกมาทั้งเห่าทั้งจงเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เสร็จแล้ว ถึงเวลาแล้วไอ้หนู ยังไม่ยอม
ไม่ยอมให้พ่อจับเลย
นะวันนี้ด้วย อย่างนี้เสร็จกันแหละ พ่อต้องขโมยเองแบบนี้แหละ
สีเหลืองสวยเลยนะลูกรัก
พ่อต้องขโมยละ อุ้ย เจ็บถลอกหมดแล้ว ออกมานี่ อ๋อ
โอ้สวยจังเลย สวยจังเลยโอ้ยาวมาก
โอเค
โอ้
อู้
ออกแล้วออกมาแล้วสวยจังเลยลูก
เจ็บเจ็บเจ็บหน่อย
อุ้ยไม่เอากลัวจับคอไว้
ไป
ไม่เอาลูกกลัว
ขอจับหน่อย อย่าหนีอย่าหนี หันหน้าเร็วมานี่